ขึ้นออนไลน์ละ
ตายเฮีย หัววะ มิวเชิญมันดิ เฮ้ยลองจอยมาเองก่อน
เชิญแล้วนะ
อ่ะ
เนี่ย
ได้ทีเถอะได้ทีเถอะ
มันก็ แอสเซทแล้วลูกแต่ว่าอ้าวนี่ไง
มาแล้ว
อะไรวะ
ไป ไป save เดิมไป
ไหนวะ เองเล่นยังไงวะ
เลือก save อันไหนก็ได้เฮียที่โล่งๆอ่ะสักอันหนึ่งอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่ให้กูเลือกตัวเชฟก่อนเลยไอ้สัตว์
เย้ต่อเลย let's go ต้องไม่ต้องเรียนรู้อะไรทั้งนั้นไปลองในเกม
ต่อเหี้ยอะไรกูยัง มึงให้กูเรียนรู้ก่อนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไม่ขึ้นเลเวลหนึ่งหรอไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้ตายแล้วไอ้เฮียไม่เป็นไรอยู่ฝั่งใครก็ซวยไปช่วยคนนั้นไปแล้วกัน
ไงวะเนี่ย
เออ
เนื้อหั่น
เนื้อหั่น
ชีสหั่น
กับชีสหั่นแล้วขนมปังมา
แล้วก็ขนมปัง
เป็นเบอร์เกอร์
อ่าฮะเคเคเคไปเลย
ขอขนมปังขอขนมปัง
กด
กูอยู่ฝั่งขนมปังเหรอ
อีสัตว์ ไม่เป็นไรอยู่ฝั่งใครก็ซวยไปช่วยคนนั้นไปแล้วกัน <laughs> โอ้โหกูอยู่ไอ้ตา มึงอ่ะต้องโยนให้หมดเลยเว้ยมึงต้องโยนมาโยนมาโยน
เดี๋ยว
อ่ะขนมขนมปังโยนทำเหี้ยอะไรขนมปังมันไม่ต้องทำอะไรกดวางไอ้ต๊อบ
อ่ะ
แล้วชีสทำอะไรวะ
ชีสหั่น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 
เอ้ยมัน หั่นแล้วก็มาทอดเอ้ยหั่นเอ้ยหั่นแล้วยังไงวะเอาเอาไปไหนอะ
เอาเหี้ยชีส
แล้วจานอยู่ไหนเนี่ย
เอาเอาแม่งหมุนด้วย
อ้าว
แล้วสับไงวะแล้วแล้วสับไงอ่ะ
เดี๋ยวนะ
อ้าวต๊อบอยู่คนเดียว
อ่ะแล้วสับไงวะ
เอ้ยชิบหายแน่นอน
สับไง
อ้าวขนมปังวางขนมปังวาง
เอาขนมปังไปไหน
ขนมปังวางขนมปังวางขนมปังวาง
ขนมปังวางไว้กัน เฮ้ยสับไงวะไอ้เหี้ยกูไม่รู้
โอ๊ย
เฮ้ยอย่ามาขวาง
ไม่
อย่ามาขวางทางพี่
เฮ้ยกูอยู่ข้างนอกกูอยู่ข้างนอกไงกูอยู่ข้างนอกไง
กูจะฆ่ามัน
อย่ามาขวางทางพี่
ไอ้ต๊อบมึงตายแน่ต๊อบมึงตายแน่อยู่คนเดียว
ไม่หันเร็ว
เฮ้ยแล้ว
โอ๊ยกูเหนื่อย
แล้วสับไงอ่ะเฮ้ยมึงรู้ป่ะสับไงอ่ะ
โลกโลกโลก
ฮะสับไง
หันเออเออ control control control
control โอ้ยเหี้ยมึงไม่บอกกูไว้
control
กด spacebar หยิบมาวาง spacebar ไปหยิบไปวาง
อ้าว
ไป
เอาเหี้ยอย่าขึ้นเดียว
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไอ้ต๊อบอยู่คนเดียวไอ้ต๊อบอยู่คนเดียว
ยังไงวะเนื้อเนื้อ เนื้อเนื้อเนื้อเอาไปเนื้อเอาไปสับ
กูเหนื่อยว่าแล้วมึงต้องไปหั่นไอ้ไอ้มิวหั่นมิวหั่นมิวหั่น
โยนไงวะ
โยน control โยน control ตั้งสตินะครับตั้งสตินะครับทุกคนตั้งสติ
Bye, have a great time.
มัวยไปไหน
กูโยนวะ <laughs> โยนให้
เออเออ
มันต้องสับไอเนื้อเนื้อ
เฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้ว
เนื้อมันต้องสับก่อนไม่ใช่เหรอ
ไม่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 
โยน
เนื้อมันต้องสับก่อน
ไม่
อ่าชีสอ้าวแล้วมึงมานี่ได้ยังไงตา
วิ่งอ้อมไงสัตว์
ชีส ชีสมาชีสมา
มึงมึงไปมึงไปหัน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 
เอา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 
เออ
โอ้ยโอ้ยเอาเอา เอา
ชีส
เรียบร้อย
ชีสผ่านไปเอา
หันเร็วหัน
แล้วไอ้ใครเอากระทะมาวางไว้ตรงนี้วะเนี่ย
หันเลย
อ่านดิ เอาไอ้เหี้ย
ดีบอกไหม
เอาไว้ข้างนอกนี้ วางจานจานจานเอา
ไอ้สัส
จานจานเอาจานไปไหนเอาจานไปไหน
ชีส
หลบไป
ชีสกูจะวางชีสไอ้สัตว์
หลบ หลบ หลบหลบ เอาเอาหยิบอะไรมาเนี่ย เออเอาไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟเดี๋ยวนะมีอะไรบ้างเนี่ย
กูขา
เดี๋ยวนะ
กูจะร้องไห้ว่ะมึงขนมปังเนื้อขนมปังเนื้อขนมปังกับเนื้อขนมปังกับเนื้อไปส่งเลยไปส่งเลย
โอ้ยเนื้อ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 
ขนมปังเนื้อเหี้ยอะไรต้องเอาชีสก่อนดิเวน
อ้าว มึงต้องเอาจานไปล้างไม่ต้องมีชีสมึงเห็น
ล้างล้างจานเอาเอา
มึงเห็นเมนู มึงเห็นเมนูข้างบนซ้ายมืออ่ะเมนูเมนูดูมันมีสองกับสาม
อ้าว
อ้าวแล้วมึงเข้ามาทำไม
เอาจานไป
กูล้างจานอยู่
เอาเอามึงเอามึงไม่เอาเนื้อไปเหรอเมื่อกี้อ่ะ
มีมีเนื้อแล้วมีเนื้อแล้วเมื่อกี้มีเนื้อแล้วมีเนื้อแล้วมีเนื้อแล้วมึงเอามึงเอาขนมปัง
เอาเหรอ
อย่าอย่าเพิ่ง
ใส่ได้แล้ว
ไอ้ไอ้เอาไปเอาไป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 
ไม่ใช่ชีสไม่ใช่ชีสขนมปังขนมปัง
เอาหนมเอาหนมปังกับเนื้อขนมปังกับเนื้ออย่างเดียวขนมปังกับเนื้ออย่างเดียวขนมปังกับเนื้อขนมปังกับเนื้อ
อะไรอ่ะ เนื้อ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 
อยู่น้อยอยู่น้อย
ขนมปังกับเนื้อ อ่าโอเคเอาไปหั่น
ใช่ใช่ เอาไอ้สัตว์
หั่น
เอาไอ้เหี้ย
Bye, have a great time.
เอา
มือไว
อย่าอย่ามาขวางทาง เอาเอา
เอา
กูอยู่ข้างนอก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 โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว จานจานจานเวเวจานเดี๋ยวนะ
เอ้ยขนมปังกับเนื้อแค่ขนมปังกับเนื้ออย่างอย่างจะอย่างหนึ่งเร็ว เอาไข่ชนไว้สัตว์
จานจานมึงไปเอาจานมาล้างหน่อย
ไอ้ต๊อบไปล้างดิ ไม่แน่เฮีย
อาจารย์ไปอาจารย์ไป เยอะ
อยู่นั่นไปอยู่นั่นไปต๊อบอยู่นั่นไปอยู่นั่นไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ต๊อบอาจารย์ไปล้าง เอาจานมาด้วยตับ
ไอ้
เอามึงไปวางตรงนี้ทำไม ไปไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟเฮ้ยชีส ชีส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 
ล้าง ขนมปังเอ้าโยนไปไหน
เอา
เอ้าโอเคไอ้เหี้ยเหลือกูคนเดียวข้างในโอเค
อ้า
อุ้ยได้อยู่ห้าร้อยกว่าเลยนะเว้ย
เฮ้ย
โอ้โห
ตีออเดอร์
อะไรเย้
ดาวเดียว
ตีออเดอร์
เราเดียว
โอ้โหสัตว์
ดาวเดียว
ข้ามเลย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 ฆ่ากันตายข้ามมาเลย กด spacebar กด spacebar
ดาวเดียวดาว